มาแล้วจ้ากับบรรยากาศกรีดยางพี่น้องมื้อนี้เป็นกรีดมีดที่สี่เด้อจ้ากรีดยางแต่ละมื้อนี่พี่น้องน้ำยางเฮาก็สิออกบ่ซ้ำกันเด้เนาะจ้าบางมื้อออกหลาย บางมื้อออกน้อยจ้า
Wow.
ขึ้นอยู่กับฝีมือการกรีดของแต่ละคนพร้อมจ้าว่าแต่ละคนสิกรีดถึงท่อน้ำยางบ่เนาะจ้าบางคนกรีดบ่ฮอดท่อน้ำยางน้ำยางก็บ่ออกเด้จ้าพี่น้องอาจสิออกแต่ว่าออกบ่ได้เต็มที่จ้าแล้วก็อยู่นำต้นยางที่สมบูรณ์บ่สมบูรณ์นำจ้ายางต้นนี้ก็ถือว่าบ่สมบูรณ์ปานใดจ้าเพราะว่าน้ำยางออกบ่ไหลเนาะจ้าสังเกตจากก้อนยางที่อยู่ในถ้วยจ้ามาเบิ่งวิธีการกรีดต้นนี้กันจ้าแล้วแต่เทคนิคของใครของเราเด้อจ้าเด้อพี่น้องว่าแต่อย่ากรีดให้กินแก่นเท่านั้นล่ะพี่น้อง
Wow.
กว่าสิกรีดได้แต่ละต้นเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องชาวสวนยางนำกันสิฮู้ดีที่สุดจ้ะพ้อต้นที่หน้าสูงเฮาก็บ่ได้ก้มหลายเฮาก็สิบ่ปวดแอวเนาะพี่น้องคันพ้อต้นหน้าต่ำหน้าเตี้ยนี่พี่น้องโอ้ยบ่อยากพากเลยจ้าพี่น้องเบิ่งยางถ้วยนี้จ้ากำลังระบาดเต็มสวนยางอยู่ตอนนี้ก็คือขี้ดำๆนี่คือขี้หนอนเนาะจ้ามีทุกถ้วยที่อยู่ในสวนยางเฮาตอนนี้เลยจ้าบางถ้วยหลายกว่านี้อีกเด้พี่น้องสวนของพี่น้องก็น่าสิมีคือกันแม่นบ่จ้าพี่น้องมาเบิ่งยางก้อนนี้จ้าสังเกตเห็นน้ำในถ้วยบ่พี่น้องยางต้นนี้น้ำปลาน้ำเลี้ยงหลายหลายจ้ามีพี่น้องบอกว่าคันไผกรีดกินแก่นน้ำเลี้ยงน้ำปลามันสิออกหลายแม่นบ่จ้ามาเบิ่งต้นนี้จ้าว่ากรีดเบียดหรือบ่เบียดพี่น้องสาวานว่าบ่น่าเบียดหรอกพี่น้องแบบนี้น่าสิกรีดบ่ฮอดท่อน้ำยางมากกว่าจ้ามาจ้าพี่น้องบาดนี้มาเบิ่งน้ำยางว่าออกหลายบ่ในถ้วยนี่คือมีดเดียวที่เฮากรีดนี่เนาะจ้าเกือบเต็มถ้วยอยู่เด้ล่ะพี่น้องนี่ละจ้าสำหรับต้นยางที่ว่าออกดีเนาะพี่น้องเหลือประมาณข้อนิ้วเดียวเต็มถ้วยถือว่าออกหลายแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งบัดนี้ออกหลายคักหลายคนกดก็บ่เข้าเลยจ้าพี่น้องนี่ล่ะคือข้อเสียที่น้ำยางออกหลายจ้าน้ำยางออกหลายแสดงว่าน้ำเลี้ยงก็ออกหลายนำจ้าก็แสดงว่าเฮากรีดเบียดแก่นแม่นบ่พี่น้องแต่ก็สร้างเถอะจ้าว่าแต่น้ำยางมันออกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งก้อนยางที่เฮาจกออกบัดนี้เบิ่งดูพี่น้องขี้หนอนพี่น้องขี้หนอนก็ต้องทำความสะอาดก้อนยางก่อนเนาะจ้าก็ใช้วิธีเคาะแบบนี้แหละพี่น้องเสร็จแล้วเฮาก็วางลงในถ้วยยางเลยจ้ากว่าสิได้แต่ละถ้วยแต่ละก้อนเนาะพี่น้องเนาะเมื่อยเมื่อยเมื่อยอยู่จ้าแต่ก็สู้คือเก่าจ้าเพราะว่ามันเป็นอาชีพประจำของเฮาแล้วเนาะจ้าเฮาเฮ็ดน้อยเฮาก็ได้น้อยเฮาเฮ็ดหลายเฮาขยันเฮ็ดเฮาก็ได้เงินหลายเด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องลองสังเกตเบิ่งผู้ใดเป็นเกษตรกรชาวสวนยางสิมีแต่คนคุมตาแหล่ๆดอกจ้าพี่น้อง